จ้าอยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ วันนี้จะมาเสนอเมนูนี่ค่ะสันขันส้มผักค่ะ เขาเอิ้นว่าตีนวัวเนาะ ขันส้มตีนงูเนาะค่ะ ใส่กะหล่ำมี ต้นหอมค่ะเสือกระเทียมเนาะค่ะอันนี้คือกะหล่ำสิหั่นสิตอนเยอะๆเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะเนี่ย เพราะว่าคั้นจะได้ไม่เละเนาะค่ะจะไม่ได้ไม่มุ่นหอมนี่ก็ตัดพอดี ได้จัก นิ้ว หั่นหอมเนาะค่ะได้ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ เอาพอดีพอดีเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวนำผักไปล้างก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะแกะกาบกระเทียมออกก่อนเนาะค่ะแล้วก็นำการทุบเนาะค่ะ ทุบกาบมีเฮมุ่นคักเอาพอดีแตะๆค่ะ นี่ค่ะ ทำการทุบกระเทียมเนาะค่ะ ด้วยฝีมือคุณแม่นิวเนาะ <laughs> เอาลงเลยบัดนี้ นี่เอากระเทียมลงพักก่อนอันตีนแล้วเสื้อน้ำหลัง เออ นี่ทันอยู่กับผัก ไปเดี๋ยวไปทำความสะอาดมือก่อน <laughs> ไปล้างมือก่อนก่อนคั้นเนาะค่ะ นี่ สูตรง่ายๆทำกินเองที่บ้านเนาะค่ะเอ็ดขายก็ได้ค่ะนี่ สูตรคั้นส้มตีนนะคะส้มตีนวัวนะคะ ส้มตีนโง่เสือกะหล่ำนะคะใส่หอม แซ่บๆนัวๆค่ะแซ่บๆนัวๆ เกลือเซอร์จัก3ช้อนเซอร์นี่เออ ใส่อี นั่นแหละคั้นเลยบัดนี้ใส่เกลือแป้งนัวลงนำแน่ ผงชูรส ค่ะแล้วแต่ ผงชูรสนี่แล้วแต่จะเสิร์ฟนะคะอันใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้เนาะค่ะ ใส่ผงชูรสเนาะค่ะ แล้วก็คั้น คั้นจนผักยุบพู้นละค่ะจนอ่อน กินกับข้าวก็อร่อย กับแกล้มก็รสดีชั้นเลิศ <laughs> นี่ค่ะ คั้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พู้นเนาะค่ะ จนผักยุบเนาะค่ะ จนผักอ่อนพู้นล่ะค่ะ คั้นจนน้ำออกเพิ่นว่า คั้นส้มคามือเลย โอ้ เสิร์ฟข้าวเหนียวพร้อม คั้นแล้วก็เอาเสิร์ฟข้าวเหนียวนำ เสิร์ฟเบิดนั่นแหละ นี่ค่ะ ใส่ข้าวเหนียวด้วยเนาะค่ะ คั้นๆ ไปแจ๊ะเบิ่งเนาะค่ะ แจ๊ะให้มีรสชาติแบบเค็มๆ น้อยๆ นะคะ แล้วจะมีรสชาติพอดีแซ่บเลยค่ะ ให้มีรสเค็มนิดๆ เนาะค่ะ ส่วนใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลด้วยก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ คั้นได้ที่แล้วเนาะค่ะ ก็เติมน้ำข้าวหม่าเนาะค่ะ น้ำข้าวแช่ละค่ะ เทลงเลย พอ แล้วก็เอาตีนลงเลยบัดนี้ค่ะ ตีนวัวนี่ ตีนงัวต้องต้มซะก่อนนะคะ ต้มจนเปื่อยจนสุกนู่นล่ะค่ะ แล้วก็มาคั้นเนาะค่ะ
มันบ่ออกจากกัน
<laughs> ค่ะ สงสัยว่าตีนวัวจะเยอะกว่าผัก <laughs> นี่ค่ะ เอาลงแล้วก็คั้นเทื่อเดียวเลยค่ะบัดนี้ คั้นๆให้เข้ากันกับเนื้อผักเนาะค่ะ สูตรคั้นส้มผักเนาะค่ะส้มผักกะหล่ำเนาะค่ะเสิร์ฟตีนโง่เนาะค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะ เอ็ดขายก็ได้เด้อค่ะสูตรนี้ เดี๋ยวชิมดูนี่ค่ะปรุงรสเพื่อได้ พอดีพอดีเนาะค่ะ
ยังมาใส่ไปอีก
ใส่หม้อใส่หยังปิดไว้ก็ได้ บ่มีกระปุกใส่หม้อฝาปิดหม้อปิดไว้ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ คั้นส้มผักกะหล่ำเนาะค่ะใส่หอมใส่ตีนโง่เนาะค่ะต้มเรียบร้อยนะคะต้มให้จนเปื่อยจนสุกพู้นล่ะค่ะก็เลยนำมาคั้นเนาะค่ะ
ใส่หม้อเก่านะมีฝาหม้ออยู่เด้
นี่เสร็จแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า
โอ้ยเด้ มันมีฝามันอยู่เนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกๆท่านจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ นี่ค่ะขนาดไม่ทันได้เป็นนี่ค่ะ ก็ยังแซ่บแล้วค่ะอร่อยเลิศค่ะ กินกับข้าวก็อร่อยกับแกล้มก็ดีจ้าค่ะ